กู้ภัยย่านเพชรเกษมร้องเรียนนะครับเจอวัยรุ่นชายหญิงคู่หนึ่งแกล้งโทรมานับครั้งไม่ถ้วนเลยพอเอารถไปรับบอกว่าเป็นลมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไปส่งโรงพยาบาลบอกหาย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่ทางกู้ภัยส่งคลิปให้ทีมข่าว ได้รับแจ้งเนี่ยฮะ บอกว่าเป็นลมชักอยู่ชักอยู่เนี่ยชักช่วยส่งรถมารับหน่อยกู้ภัยก็ส่งรถไปรับ เสร็จปุ๊บฝ่ายชายมาแล้วฮะ ฝ่ายชายแต่งชุดกู้ภัยเห็นไหมฮะ ถือวิทยุมาเลย ทีนี้อย่างนี้ พอเขาตรวจวัดความดันเอ่ยตรวจชีพจรเอ่ยเอ๊ะก็เป็นปกตินะดูเหมือนปกติ ลักษณะกู้ภัยก็บอกว่ามองหน้ากันเลิกลักเลย
อืม
ฝ่ายชายฝ่ายหญิงมองหน้ากันเลิกลัก เสร็จปุ๊บอ่ะงั้นหายก็ได้แล้วก็หาย พอกู้ภัยกลับไปปุ๊บโทรใหม่อีกให้มารับใหม่อีกคราวนี้พอไม่มารับไปเรียกรถเขาเรียกรถ advance ฮะซึ่งเป็นกู้ภัยแบบครบวงจร ให้มารับเลยบอกว่าแฟนแย่แล้วพอมารับก็เป็นอย่างนี้อีก และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกคือเขาถ่ายคลิปไว้เอาคลิปครั้งล่าสุดมาให้ดูปรากฏพอเอาไปให้กู้ภัยคนอื่นๆดูทีมอื่นๆดู เจอมานับครั้งไม่ถ้วนเลย
ค่ะ
พฤติกรรมเหมือนกันก็คืออ้าวฝ่ายชายเป็นคนโทรตามบางทีฝ่ายชายก็ใช้วิทยุเนี่ยที่เขาวิ่งถือมาเนี่ยวอเรียกกู้ภัยเลยบอกเหตุด่วนให้มารับแฟน ไปถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บกลับบ้านหายบางทีพอได้ขึ้นรถกู้ภัยปุ๊บโอ้ยมีความสุขจังเลย ได้ขึ้นกู้ภัยได้ขึ้นรถกู้ภัย
แจ้งว่าป่วยหมดสติ ป่วยหมดสติอยู่ที่หน้าห้างซีคอนบางแคเนี่ยอันนี้ผมก็ไปรับด้วยกัน ไปถึงก็พาไปส่งตากสินโรงพยาบาลตากสินแล้วก็ขอกลับบ้านเลย
ขอบ้าน
ขอกลับบ้านเลยแล้วก็เหมือนไม่รักษาอะไรนะเหมือนเขาต้องการอยากจะขึ้นรถพวกผม
โดยการที่ว่าไม่รักษา
แล้วก็อยากจะแค่แจ้งเหตุ อยากจะเห็นแบบเห็นรถพยาบาลมารับเห็นไฟเลนเลยพวกเนี้ยครับสองสามครั้งแล้วอะไรเงี้ยครับเออเคสที่แล้วมัน
คราวนี้เราน่าจะเป็นเดือนเดือนก่อน
กี่เดือนนะ
เดือนก่อนเดือนเดือนสองเดือนนี้แหละครับ
ของ ก่อน
อืมเขาก็ประสานขอรถพยาบาลอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
คืออย่างเงี้ยคือเขาเขาก็เขาก็โอเคนะถ้าเขามีการแจ้งประสานงานคือให้ให้เราเรารู้ที่เกิดเหตุไปเนี้ยแต่คือกลายว่าเขามาเป็นเคสของเขาเอง
เขาก็จะจ่ายงานมาทางพวกผมอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นเคสของเขาเองที่ที่เจอกันบ่อยมากบางทีเขาทะเลาะกันที่ห้างเงี้ยเขาก็ทะเลาะกันปุ๊บพอเขามีอาการปุ๊บเขาเหมือนเรียกร้องความสนใจเสร็จปุ๊บเขาก็จะเรียกขอรถละ
ใช่
แสดงว่าเชื่อน่าจะเตรียมกันมากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ทั้งทั้งที่ตรงนี้แล้วก็ที่ตรงซีคอนด้วย
ทุกที่
ทุกที่เขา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 แล้วแต่ที่เขาอยู่ตรงไหนเขาเขาก็จะโทร
ใช่ครับ เพราะถ้าคนเขาต้องการรักษาจริงอย่างน้องคนนี้เขาพาไปส่งตากสินนะเขาก็ต้องรักษาแล้วแต่เขาเดินกลับบ้านป่อเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนสบายใจแล้ว
เดินกลับบ้านเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เหมือนว่าอยากอยากนั่งรถ
ผมกังวลว่าถ้าอนาคตอะถ้าน้องเขาเกิดป่วยหรือว่าต้องการความช่วยเหลือจริงๆเงี้ยแต่กลับกลายพวกผมรับแจ้งอะพวกผมอาจจะไม่กล้าเข้ามาผมกลัวว่าเขาจะแจ้งเท็จอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอนาคตอะไรเงี้ยครับ
มันจะเป็นอารมณ์เหมือนเด็กเลี้ยงแกะว่ะ
ใช่ครับใช่ครับประมาณนี้เลย
ใช่ใช่ครับก็เลยไม่อยากให้เขาทำทำแบบนี้อะไรเงี้ยครับพวกผมมายินดีจะมาช่วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่พูดถึงว่ามันตัดติดคนอื่นเขาคนที่เขาเดือดร้อนแล้วต้องการความช่วยเหลือจริงๆอ่ะกลับกลายเป็นพวกผมไม่ได้เข้าไปช่วยเขากลับกลายมาช่วยเคสแบบเนี้ย
คือเขาประชุมร่วมกันแล้วครับคือหลายมูลนิธิเลยที่เจอในลักษณะแบบนี้ ฝ่ายชายเนี่ยจะเห็นว่าเขาแต่งกายคล้ายกับเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิด้วยแล้วก็มีวิทยุวออยู่ คือมีข้อมูลทำนองว่าฝ่ายชายเคยมาขอสมัครทำงานกับทางกู้ภัยร่วมกตัญญูตอนนั้นฝ่ายชายอายุสิบสามแล้วมีลักษณะของบัตรคนพิการร่างกายไม่สมบูรณ์ทางทีมกู้ภัยก็ปฏิเสธไปแต่ก็มักจะเห็นเขาพกวิทยุสื่อสารจะเป็นลักษณะเครือข่ายภาคประชาชน น่าจะเป็นความชื่นชอบส่วนตัวหรือเปล่าอันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อสังเกตแต่ตอนแรกก็คิดว่าเออหรือเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่มูลนิธิไหนยังไงหรือเปล่าจังหวะนาทีนั้นก็พยายามจะช่วยกันในการที่จะประคองชีวิตของฝ่ายหญิงแต่สุดท้ายอ้าวพอคุยกันไปคุยกันมานี่เรื่องหลอกลวงหรือเปล่าแล้วมันถี่เหลือเกิน ทีมข่าวไปที่ซอยเพชรเกษมห้าสิบสี่แยกสองนะครับไปพบกับเจ้าของห้องเช่าซึ่งเป็นห้องเช่าหญิงสาวคนนี้อยู่กับแม่ บอกกับทีมข่าวงี้ฮะ ฝ่ายหญิงอาจจะมีลักษณะเหมือนเป็นเด็กพิเศษหรือเปล่าแม่เขาเป็นพยาบาลอยู่มาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแต่ฝ่ายชายเนี่ยเพิ่งจะเข้ามา ก็ไม่แน่ใจว่าว่ายังไงนะแต่ก็เห็นเหมือนทั้งคู่เขาเป็นจิตอาสาด้วยนะ
คือเราอ่ะไม่รู้แต่ที่พี่ถามว่าอยู่ไหมสองวันนี้ผมยังเห็นอยู่แต่ไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวต้องถามเขาอีกทีหนึ่งไม่ปกติผมไม่ให้เขาเข้ามา
ครับ อืม ผู้ชายคนนี้ไม่เข้ามาใช่ไหม
ไม่ผมไม่ให้เขาเข้ามา
แล้วฝั่งผู้ชายทั้งหญิงทั้งชายเขาเคยมาอาละวาดมาอะไรในละแวกนี้ไหมเฮีย
ไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีเลยเหมือนกับเดินเข้าเดินออกอย่างเงี้ยคือเขาไม่เคยอาละวาดเลยถ้าพูดถึงนะถ้าแต่ผมบอกแม่เขาแล้วถ้าอ่าถ้าสมมุติมีอะไรก็แม่จัดการมาตรการถ้ามาโวยวายอะไรอย่างนี้ผมก็จะไม่ให้อยู่อะไรอย่างนี้แต่แต่เขาก็ใจดีนะเหมือนเหมือนเออคงเก๋บางทีมีอะไรไม่สบายอ่ะเขาก็ช่วยเหมือนกับเออเรียกพยาบาลมารับไปอะไรอย่างนี้
ใช้ชีวิตปกติ จะเล็กๆนิดหนึ่ง มีแต่คุยโทรศัพท์โวยวายอ่ะ ถ้าคุยโทรศัพท์อาจจะโวยวาย มีคนป่วยติดเตียงเช่าอยู่ชั้นล่าง
หมายถึงผู้หญิงนี่นะ
คุณผู้ชมครับระหว่างทีมข่าวกำลังคุยกับเจ้าของห้องเช่าเมื่อสักครู่นี้เองเจอตัวแล้ว ฝ่ายชายชื่อพัดอายุยี่สิบหกปีฝ่ายหญิงชื่อยูอายุสามสิบสองปี ฝ่ายชายยืนยันว่าเขาเป็นลูกข่าย ลูกข่ายของเขาเนี่ยคือเขาอยู่ในตำแหน่งรองหัวหน้าฝ่ายสื่อสารของมูลนิธิกู้ภัยแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี ยืนยันว่าแฟนสาวมีอาการชักเกร็งจึงต้องเรียกวิทยุสื่อสารไปเพื่อให้กู้ภัยมารับแฟนสาวส่งไปโรงพยาบาลแต่ส่งไปกี่ครั้งแพทย์ก็ไม่ยอมรับ เพราะตรวจแล้วไม่เป็นอะไร ฝั่งผู้หญิงก็ยืนยันว่าป่วยจริงไม่ได้แกล้งชักจริงก็มันเครียด
ว่ามีผู้ป่วยขอความช่วยเหลือภายในตรงนี้ตรงนี้
อ่าผู้ป่วยก็คือเมียเราเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บชาลีเขาเลยประสานกรุงเทพ ประสานไปที่พระนครร้องขอในรถพื้นที่ คือตอนนั้นอ่ะหนึ่งเลยอ่ะ เขาบอกว่า ที่สังเกตอาการนะครับ มือไม้เริ่มสั่น
อืม
ตอนตอนที่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มานะ มือไม้สั่นอืม มือไม้เก่ง
อืม
มือไม้เก่งเท้าเริ่มจิก
อืม
และเริ่มมีการ
มันอยู่ข้างใน อาการเหนื่อยอาการออกไม่ยอมออกมา
พี่ถามนิดนึงเครียดเพราะอะไร
เครียดเพราะอะไรไหมหนึ่งลูกบ้านมาสะสมลูกบ้านก็คือ
อ๋ออาการที่เราเป็นอย่างนี้พอเราเครียดปุ๊บเราจะเป็นอาการนี้ออกมาถูกไหม
ใช
คือ่ไม่ได้แกล้งถูกไหมพี่
ใช่
ยืนยันว่าไม่แกล้ง
ใช่ เป็นจริงๆอาการออกมาจริง
เออเออ
ๆ เลย
อ่าพี่คืออย่างนี้พี่มันมันมันหลายครั้งแล้วที่พี่เรียกแบบนี้แล้วพอไปโรงพยาบาลพี่ก็ไม่รักษาเนี่ยคือคือมองว่ามันมันเป็นการตัดสิทธิ์ผู้ที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆอ่ะพี่ตรงนี้ยังไง
มันเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่า สะสมความเครียดเยอะความเครียดลูกบ้านด้วยความเครียดแม่ด้วยมาสะสมเยอะเลย
พี่กู้ภัยข้างหลังยืนงงแล้ว ทีนี้จะเอายังไง เพราะเขายืนยันว่าเขาป่วยจริง
อืม
ทีนี้ก็เลยกำลังกำลังคุยกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมนี่น้องที่อยู่ที่ที่เพชรเกษมก็ก็รอดูอยู่ว่าสรุปแล้วจะเอายังไง เขายืนยันว่าเขาป่วยแล้วก็ไม่ได้มีอาการทางประสาทพูดง่ายๆเขาไม่ได้เป็นบ้า
ค่ะ
นะแล้วก็อาการป่วยนั้นเกิดขึ้นจริง แต่ว่ามันมันบ่อยไปหรือเปล่ากู้ภัยเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมีเหตุจริงๆแล้วจะทำยังไง
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ข้อสรุปกันยังไงนะฮะ
เนาะ